เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราก็จะรับผลของกรรมนั้นสืบไป ฉะนั้นเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ได้เข้าใจและอย่าได้ประมาท อย่าได้สร้างบาปสร้างกรรม สืบต่อไป ขอจงสร้างศีลสร้างธรรม ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตในใจ เราถึงจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ไม่ได้พลัดพรากจากพี่จากน้อง จากพ่อจากแม่จากของรักของเจริญใจ หรือบางทีอาจจะเคยเอาลูกนก จากพ่อจากแม่มันมาเลี้ยง ก็ได้ เอาสัตว์ทั้งหลาย พากพ่อพากแม่พากผัวพากเมียพากสิ่งที่มันรักหวงแหนก็ได้ มันอาจจะสาปจะแช่ง จนเราได้รับบาปรับกรรม อย่างนั้นก็ได้ ฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จงสร้างทำแต่กรรมดี ทำแต่บุญกุศล คุณงามความดี เหมือนกับอาตมาพาอยู่ที่นั่น ถ้าคิดถึงอาจารย์ก็ให้ไปวัดนั่นแหละ จะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนอย่างหลวงพ่อท่านว่าอย่าให้ทิ้งทั้งสองทางสองอย่าง จงสรรสร้างทั้งสองทางสองอย่าง ที่นั่นก็ดีที่นี่ก็ดี จึงจะว่าเป็นผู้ที่มีความเคารพเลื่อมใสในคุณอาจารย์ คุณความดีของอาจารย์อยู่ที่ไหน เราไปที่นั่น ถ้าอย่างนั้นเราไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า เราก็ไม่รู้จักจะศรัทธาอย่างไร แม้เราจะไม่เห็นเพียงแต่ได้ยินข่าวกิตติศัพท์กิตติคุณ ลูกศิษย์ลูกหาพุทธสาวกหลานเหลนของท่านสืบต่อมา เราก็ยังเลื่อมใสศรัทธา อันนี้ก็เหมือนกัน แม้อาตมามาอยู่ที่นี่ ลูกศิษย์ลูกหาผู้ทำหน้าที่แทน ซึ่งเป็นตัวแทน เป็นดวงจิตดวงใจของอาตมาก็ยังอยู่ที่นั่น ขอให้พ่อแม่พี่น้องอาทางโน้น มีโอกาสเวลาคิดถึงอาตมาก็ให้ไปทำบุญไปดูแลถามข่าวข่าวสารทุกข์สุขดิบอยู่ยังไงเป็นยังไง สภาวะเหตุการณ์เป็นอะไรยังไง ถ้าหากว่าเราทั้งหลายยัง มั่นคงอยู่ในคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดีแล้ว สักวันหนึ่งเราก็จะได้ กลับไปหากันกลับไปสู่กัน เหมือนกันกับพระเวสสันดร พระเวสสันดรท่านก็สร้างบาปสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกรรมมาเหมือนกัน ช้างก็เป็นช้างของท่าน ท่านถวายทานไปให้แก่พระ ให้แก่ผู้ที่ยากจนเข็นใจ ขอด เขินขาด ขอด ไม่มีข้าวจะกรอกหม้อไม่มีฟ้าไม่มีฝนไม่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีอยู่มีกิน อด ผอมโซ เมื่อท่านทานไปแล้วชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่เข้าใจ คิดว่าท่านเป็นคนอดทอดทั้งหมด นะมีอะไรก็ทานจนเต็มอิ่มเต็มจิตเต็มใจแล้วท่านก็จากไป ท่านนานมา ไปบำเพ็ญภาวนาอยู่เขาคีรีวงกตนะ อยู่วิหารซึ่ง พระอินทร์เนรมิตไว้ให้เป็นอาสมเพื่อที่จะได้บำเพ็ญบุญญาบารมี วันดีคืนดีต่อมา ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย มีความคิดถึงคิดได้สำนึกได้ในคุณความดีของท่าน ก็กลับไปเชื้อไปเชิญไปแห่ไปแหน มาเข้าสู่เมือง แล้วท่านก็กลับเข้าสู่เมือง จนเป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้ทำบุญพระเวทกันมาเท่ากระทั่งทุกวันนี้ ก็เพราะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น อันนี้เราทั้งหลายก็เหมือนกันแม้เราใช่พระเวสสันดรก็ตามที แต่ว่าลักษณะมันคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกัน พระเวสท่านไปกับ ไปเฉพาะ กับนางมัชชีกันหาชาลี แต่ว่าการมาของอาตมานี้เต็มไปด้วย ความอบอุ่น เต็มไปด้วย บรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่น ความที่เป็นบุญเป็นกุศล ความที่ เอ่ยกันได้ ก็เป็นได้ อันนี้เหตุการณ์ข้างหน้าไม่แน่นอนสุดแท้แต่เจ้าของเรือสุดแท้แต่เจ้าของท่า ดังที่กล่าวมา จะได้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ท่าเรือของตัวเองเพื่อที่จะนำสินค้าสิ่งของอันมีค่ามีราคาเข้าสู่บ้านสู่เมือง ของเราสืบต่อไป ฉะนั้นวันนี้อาตมาไม่สามารถที่จะพูดอะไรเป็น เนื้อเป็นหนังเป็นตอนเป็น อะไรจริงๆด้วยความตื้นตันใจ พูดไปด้วยความเลื่อนลอยไปเฉยๆไม่รู้ผิดไม่รู้ถูก ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายจง นำไปคิดไปพิจารณา เอาเอง ฉะนั้น การที่มาส่งอาตมาในครั้งนี้ บุญคุณใดอาตมาไม่สามารถที่จะ ลืมได้พ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกคน ทั้ง <coughs> บ้านโคกตาทองก็ดีบ้านโคกตำบลค้อเขียวทั้งตำบลอำเภอวาริชภูมิอำเภอสองดาว อำเภอพังโคนอำเภอวานรนิวาสอำเภอพนา แม้ทางสกลนครอุดรหนองหานโน้นก็มาหลายคน มาส่งมาเสียมาดูว่าอาจารย์ไปตกกระทำลำบากตกทุกข์ได้ยากอย่างไร ด้วยความห่วงใย ที่อยู่ด้วยกันมาเป็นเวลา สิบแปดปีแห่งความหลัง สิบแปดปีแห่งความหลัง ก็ขอฝากความหวังเอาไว้กับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ฝากความหวังไว้กับคุณพ่อกำนัน ฝากความหวังไว้กับคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ฝากความหวังไว้กับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานท่านทุกคน ขอให้พี่น้อง ทุกท่านทุกคนครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ จงเดินทางกลับวัดวาอาวาสกลับสู่บ้านสู่ช่องด้วยความ ราบรื่นปลอดภัยโชคมีชัยกลับไปนี้ให้นอนหลับฝันดี ได้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีศีลมีธรรมกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ
หลายต่อที่นี้ไป ขอให้พวกเจ้ารับพร ให้ผมเอาผู้ใหญ่ตัวบาน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัพ
สัพพะโรโควินัสสตุ
เวนัส ตุมา
มาเตภวัตวันตรายโยสุขิกายุโก วัง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันติ อายุวโนสุขัง ภาลัง ปัตติป ปัตติปานิโน เอตาวตาจามเหสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา อานังทาทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทา ภานา รตาโหนตุคาชันตุเทวตากตา สาเพพุทธาปรปตาปาเจกานันจะยังปรัง อาระหันตานันจะเตนะ ราคังมันตามิสัพพโส ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมมเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสตโตทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติ ภาวตุเต สาธุขอให้เดินทางกลับสู่บ้านสู่ซองด้วยความตลอดปลอดภัย โชคดีมีความสุขความเจริญผู้ผู้คน กล่าว กล่าว กล่าว
เออไป หนูไปกินปงใส่บางหันยังบ่ฟัง โทษนะไม่ได้วัด สี่ได้หลัง สองสี่ได้ อยากมาทำบุญนะ อยู่ความอีกเมื่อ วัดไปบ้านคนพุ่นบ่ บอกเมียกันนะ วัดวัดยามบอกอยู่นะเขาจะถ่ายรูปนะ เออ มาเยกมาเนี่ย
ให้หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อเมื่อจะมืด มืดจังมืด
ไม่มีคนอยู่กับแม่กูไม่เศร้าบ่คนทำอาหารให้แม่กูกินบักหามึง กูจะบอกเมียมึงเนี่ย จะบอกเมียมึงเนี่ย
เสียงวิทยุเนี่ย แต่ไม่เห็นตัวจริง
ตัวจริงก็